ครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ อากาศเย็นสบายดีจังเลย
บอกไว้หน่อยสิ มีรางรถไฟด้วย
เหรอ เดี๋ยวดูสิอาเจ้า
นี่ไง
เขาอยากมาดูหมีแพนด้านะครับ
นี่ไงรางรถไฟ
อ๋อรถไฟ ยังไม่มีมาเลยอ๋อเขามีรถไฟพาท่องเลยนะครับ ตรงนี้ไปโคเอล่าอ๋อมีโคเอล่า
ไปแล้ว นี่ไง แล้ว
ไหนป้าไม่เห็นเลย
นี่ไง อันนั้นไงคะ มันวิ่งมาแล้ว
อ๋อ นี่เป็นรถไฟ ลอยฟ้า นี่ไง พาชม
โอ้ รถไฟฟ้า
โอ้โห
ฮิปโป
นี่ครับ หนูยักษ์ตัวใหญ่ๆ ใหญ่มาก
อยากดูยีราฟอ่ะ
ครับ
ยีราฟอยากดู อะไรอ่ะ
โอ้ ยีราฟ
อยากสั่ง
เจ้าเดี๋ยวก่อนดูเดี๋ยวก่อนมานี่กัน อยู่นี่นี่ มีม้าลาย อุ้ยมีนกกระจอกเทศด้วย นี่ไง นกกระจอกเทศ
ทำไมมันอยู่เนี่ย
อ้าว
ตัวเดียวเอง
ถือว่าเขาเป็นองครักษ์พิทักษ์สัตว์ป่านะคะ เพราะว่าเขาถือเป็นคนที่ช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ป่าให้อยู่อย่าง
สิงโต โอ้โห เท่มาก อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อเสือโคร่งอู้นู่นน่ะ ทางนี้ไปไหนเอ่ย ดูสิ เสือดาวเสือดำ
ถ้าเป็นดำอ่ะจริงๆก็คือจะเห็นลายดาวเป็นลายดาวอ่ะอยู่
อู้นี่ไง เสือดาว โอ้ เสือดำอยู่นู่น โอ้มาแล้ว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  โอ้โห
เอาละครับยังไง
โอ้โห
อืม
ให้มันรู้นะ
นี่เสือดาวก็ได้นะครับหลายคน แจกบัว
ให้หนูอ่าน
นี่เป็นกรงนกกาบบัวนะครับ นกกาบบัว ตัวใหญ่จัง ครับนี่เป็นทางเข้า ชม นกนครพิงค์นะครับ เป็นสวนนกเดี๋ยวดูสิ สวนนก ดูสิข้างในเป็นยังไงบ้าง โอ้ เป็นกรงขนาดใหญ่คลุมหุบเขาอยู่เลยนะครับ กว้างมาก มีแต่เสียงนกแต่ยังหาตัวไม่เจอเลย โอ้โห โอ้ นกกระลางหัวงอก โอ้
ถ้าใครอยากจะมาชมบ้างซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าชมปลาได้นะบัตรค่าเข้าชมผู้ใหญ่200กว่าบาท เด็ก100กว่าบาทนะฮะ